เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาที่ข้อ 32 นะครับ โจทย์บอกว่ากล่องใบหนึ่งนะครับ มีลูกบอลทั้งหมด 3 สีคือ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะครับ ซึ่งสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยรวมกันได้ 24 ลูกนะครับ โจทย์บอกว่าความน่าจะเป็นนะครับในการสุ่มหยิบลูกบอล 1 ลูกนะครับ แล้วได้ลูกบอลสีต่างๆ เป็นดังนี้นะครับ 1. ความน่าจะเป็นที่ได้ลูกบอลสีขาวนะครับ เท่ากับ 1/3 2. ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีแดงนะครับ เท่ากับ 1/4 โจทย์ถามว่ากล่องใบนี้มีลูกบอลสีน้ำเงินนะครับ กี่ลูก ก็ข้อนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้บอกมาเลยว่าสีแดง สีน้ำเงิน สีขาวเนี่ยมีอย่างละกี่ลูกนะครับ แต่ว่าบอกแค่ว่าสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยรวมกันได้24ลูก แล้วก็บอกความน่าจะเป็นมานะครับ ซึ่งเราต้องใช้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยในการหานะครับว่ามีแต่ละสีกี่ลูกนะครับ ก็มาดูที่อันแรกครับ โจทย์บอกว่าความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีขาวนะครับ เท่ากับ 1/3 เนาะ ก็ความน่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยมันก็คิดจากหยิบได้สีขาวเนาะหารด้วยจำนวนลูกบอลทั้งหมดในกล่องนะครับ เพราะว่าเราสุ่มหยิบ1ลูกนะครับ จากในกล่องนะครับ ก็คือการที่จะหยิบได้สีขาวเนี่ย ก็คือเราต้องรู้ว่ามีสีขาวทั้งหมดกี่ลูกใช่ไหมครับ แต่ว่าโจทย์ไม่ได้บอกมาเลย ดังนั้นเราก็เลยจะทำการสมมุตินะครับ ก็เราสมมุติสีขาวนะครับ มี Z ลูกนะครับ มีสีขาว Z ลูกนะครับ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยเราต้องการจำนวนบอลทั้งหมดครับ ซึ่งก็ง่ายๆเลยครับ เราสมมุติแต่ละตัวเป็นสีแดงมี x ลูก สีน้ำเงินมี y ลูก แล้วก็สีขาวมี z ลูกนะครับ ซึ่งจำนวนบอลทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น x บวก y บวกด้วย z เนาะ แล้วหยิบได้สีขาวเนี่ยก็คือจำนวนบอลสีขาวทั้งหมดก็คือ z ลูกนั่นเอง ซึ่งโจทย์บอกว่าบอลสีแดงนะครับ และสีน้ำเงินเนี่ยรวมกันได้24ลูกนะครับ หมายความว่านี่ครับสีแดงก็คือ x ลูก สีน้ำเงินคือ y ลูกนะครับ ก็คือ x บวก y มีค่าเท่ากับ 24 เนาะ ซึ่งเราเอามาแทนตรงนี้ได้ครับ ได้เป็นเท่ากับ z หารด้วย 24 แล้วก็บวกด้วย z เนาะ เราแทน x บวก y ด้วย 24 ได้ แล้วโจทย์บอกว่าตัวนี้เนี่ยความน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ1/3เนาะแสดงว่า ตัวนี้เนี่ยเท่ากับ1/3เราก็แก้สมการหา z ออกมาครับย้าย3ไปคูณฝั่งนี้ครับ ย้าย24บวก z ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย้าย z มาลบครับได้ 2z นะครับเท่ากับ24ย้าย2ไปหารครับได้ z เท่ากับ12นั่นเองนะครับ ได้ z เท่ากับ12เนาะ แล้วก็ โจทย์ดูนะครับว่าโจทย์ถามว่าสีน้ำเงินกี่ลูกนะครับซึ่งแสดงว่าเราต้องการค่า y นะครับว่าค่า y เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ค่า z มาแล้วนะครับเราก็จะหาค่า y ต่อครับแล้วก็ดูเงื่อนไขที่โจทย์ให้อีกอย่างนึงครับว่า ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีแดงเท่ากับ1/4นะครับอันนี้นะครับเราก็จะคิดจาก จำนวนบอลสีแดงเนาะ หารด้วย จำนวนบอลทั้งหมดนั่นเองนะครับ ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้สีแดงก็คือจำนวนบอลสีแดงหารด้วยจำนวนบอลทั้งหมด นะครับ ซึ่งจำนวนบอลทั้งหมดเนี่ยก็คือ x บวก y บวก z เนาะซึ่ง x บวก y เนี่ยเท่ากับ24จากที่โจทย์ให้มานะครับ ก็เหมือนอันเมื่อกี้เลยครับ ได้เป็น24บวกด้วย z ใช่ไหม และจำนวนบอลสีแดงเนี่ยก็คือ x ลูกเนาะ สีแดงคือ x ลูกนะครับซึ่งเราคิดมาแล้วนะครับว่า z มีค่าเท่ากับ12นะครับเราเอามาแทนในนี้ได้เลยครับ ได้เท่ากับ x หารด้วย24บวก2นะครับก็คือ36นั่นเองนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ1/4นะครับความน่าจะเป็นตัวนี้เท่ากับ1/4นะครับ ก็คือเราได้ว่า x นะครับหารด้วย36มีค่าเท่ากับ1/4นั่นเองเราย้าย36ไปคูณอีกฝั่งหนึ่งครับได้เป็น36หารด้วย4นะครับเท่ากับ9นะครับ หมายความว่า มี x นะครับเท่ากับ9ซึ่ง x ก็คือบอลสีแดงนะครับ9ลูกซึ่ง เราเนี่ยต้องการบอลสีน้ำเงินนะครับก็คือค่า y นะครับ เราก็เอามาแทนค่าในสมการนี้ได้เลยครับ x บวก y เท่ากับ24นะครับเรารู้ว่า x เท่ากับ9นะครับ x เท่ากับ9เราแทนค่าได้เลยครับ9บวกด้วย y มีค่าเท่ากับ24เนาะจากที่ x เท่ากับ9เนาะ เราย้าย9ไปลบครับได้ y เท่ากับ24ลบออกด้วย9นะครับเท่ากับ15เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับความยากของข้อนี้เนี่ยคือเราต้องกล้าที่จะสมมุติตัวแปรที่เราไม่รู้ขึ้นมาครับ เราต้องสังเกตโจทย์ว่าโจทย์ให้ข้อมูลมาน้อยนะครับในการแก้โจทย์ให้เป็นความน่าจะเป็นมานะครับซึ่งเราต้องสมมุตินะครับ ตัวแปรขึ้นมาเพื่อจะเอามาแทนค่านะครับในข้อความที่โจทย์ให้มาได้นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง